เอาไปร้องได้ช่วยร้อง โอ้โห
นี่ไงเห็นให้ อันนี้ไม่
เราเชียร์เต็มที่
แม่ดา
จ้า ก็จะเอาลงไง นี่ไง มันบัง
เอา เป็นไปไม่ได้ เป็นที่เป็นทางแล้ว
เจ้าเอามาดัน
เอาก่อนครับน้องที่ยอมคุณเรายังไม่ลืม ไม่เลย คุณบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮาเดือนหก โอ้ย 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 เป็นหวี โอ้
อิสระละมดสวัสดีค่ะคุณยายัตูน
คร บ ขอบคุณครับ
ชอบเสียงหัวเราะ
ขอบคุณครับ โอ้ อันนี้ชื่อเพลงแทบขาดใจของอันนี้ป่ะเนี่ย อันนี้เราฟังเพลงชื่อเพลงแทบขาดใจใช่ไหม อ้าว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  นั่งรอก่อนครับเอานักร้องร้องเสร็จแล้วนั่งรอก่อนครับ นักร้องท่านต่อไป
โอเคครับลูก
นั่งรอก่อน
น้องไปชาตินั่งรอครับนั่งรอก่อนคนต่อไปคนต่อไปน้องณัฐจารี
เดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้นักร้องร้องเพลงเพราะไหมครับ
เพราะ
ใครฟังออกบ้าง ผมก็เพิ่งร้องฟังเราฟังรู้เรื่องนะ
ชื่อเพลง
เก่งมากนะครับน้องอภิชาติมานักร้องคนที่สองมาลงมา ชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงนาตาลีนาคติ
วันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
เงียบๆค่ะคนจะเที่ยวออกไปก่อนค่ะ
พรใจบังไฟแสนนะครับดนตรีมา
จะให้ทำอะไร คนก็ชมอยู่ เออ
มา
แล้วทำ
นีน่า ร้อนนะแม่นีน่า
คนนี้น่าจะเต็งหนึ่งนะคนนี้นะ
บ้านไหนเนี่ย บ้านไหนเนี่ย
เป็นไงครับ
โอ้ย เก่งคัก เก่งคัก
พอไหมครับ ไหนใครคิดว่าคนนี้น่าจะได้รางวัลที่ 1 ยกมือ โอ้ย อีกสองคนยังไม่ร้องเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
น้องอะไรอะลูก